ลม ต้องไปเอานั่นมา เห็นไหม ทุเรียน ให้โชว์ทุเรียน ก็ไม่เห็นทุเรียน ทุเรียนสามกล่อง จะมาโชว์ตอนนี้ล่ะ เห็นไหม จะมาเปิดโชว์ อากาศก็ลมก็พัดคุณนะ โอ้ย เราก็จะโชว์ยังไง ดอกไม้ก็เหมาะ โอ้ย อยากไปนั่งอยู่ตรงโน้นค่ะ แต่ก็อยากให้เห็นทุเรียนไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ชูอีกแล้วนะ แล้วก็อยากให้เห็นไง <laughs> จะมาโชว์ทุเรียน โอ้ยเนาะ ทุกคน โลกของผึ้ง <laughs> โลกของผึ้ง <laughs> โลกของไทยรัฐ โอเค เราจะโชว์ยังไงให้เห็นนะทีนี้ จะโชว์กล่องหนึ่งก่อนก็แล้วกันเนาะ ซื้อมาสามกล่องพันกว่าน่ะ อยากไปนั่งตรงนู้น แต่กูอยากให้เห็นดอกไม้แฟนไทยรัฐไง ก็เลยนั่งตรงนี้ อยากเอาอะไรมาตั้งสูงๆ ใช่ไหม โชว์กล่องแรกก่อนก็แล้วกันเนาะ เปิดก็ยากเลย <laughs> โอ้ my god ใส่ถุงมือมันหนาว <laughs> มันหนาว มันเย็นนะเนี่ย มันไม่ได้ใส่เสื้อคลุมออกมาด้วย แต่จะเปิดให้ดูกล่องหนึ่งก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อันกล่องนี้ค่ะ ก็เป็นทุเรียนบ้านเรานะ ถ้าซื้อมาสามกล่อง ถ้ามันเย็นมากเราก็จะเข้าไปเอาเสื้อแขนยาวก่อน ได้ค่ะ อ๋อ กล่องนี้ก็สวยดู ให้ดูเนื้อ มันเฮิมบ่เนี่ย คือแบบน่าจะเฮิม มันเฮิมดู มันกรอบนอก นี่สาวเลยนะ โอ้ ให้ดู โอ้ย มัน ดูค่ะ กล่องนี่สาว สาวซ้ำน้อยกำลังกรอบ ลมก็พัด เราไปตรงข้างหน้าดีกว่าเนาะ เราไปตรงดอกไม้ตรงนั้นดีกว่า ไม้แฟนกับทุเรียน มันกรอบ <laughs> เออ ตรงนี้เหมาะแฮะ แต่ว่าตรงนี้เปียก โอ้ยเนาะ อะไรมาเนี่ย เห็นไหม เป็นดอกไม้ผัว จะมาให้ดูทุเรียนค่ะ อันนี้เป็นกล่องสาวน้อยเนาะ โอ้ กล่องนี้อะ มันไม่ดิบข้างนอกนะคะเนี่ย มันสุกข้างในเห็นไหม ถ้าจะรีวิวให้ดูเห็นไหม มันมีความนิ่มข้างใน อันนี้มันกรอบสำหรับสาว 15 16 อะค่ะ อันนี้รีวิวให้ดูเนาะ โอ้ my god เดี๋ยวจะไปชิมให้ดู เดี๋ยวลองชิมให้ดูสักหน่อย ไม่อยากจะชิมอยากจะถ่ายรูปก่อนนะ โอเค เรามารีวิวก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูอีกสักพักหนึ่งเนาะ เห็นไหมแม่โชว์กับทุเรียน เห็นเนาะโอ้ยสวย <laughs> สวย ลมไม่เป็นใจจริงๆค่ะ เราจะพยายามให้มันเป็นลมแล้ว ขยับมานี่หน่อย <laughs> สู้ชีวิตขนาดแม่โชค อยากมารีวิวทุเรียน กับดอกไม้ผัวฝรั่ง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ไทยรัฐอยู่ข้างนอกบ้านแล้วก็ลมมันก็แรงมาก ลมมันเย็นแล้วก็มันก็เย็นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวให้อันนี้ปลิว เดี๋ยวจะมารีวิวไปเร็วมาเร็วอะนะ จะไม่อยู่นะ อันนี้กล่องแรกนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว อันนี้3กล่องนะคะ3มารีวิวทุเรียน โอ้ย ลมพัดกล้อง น่าสงสารมากเลย ตั้งไม่ได้เลยค่ะ ขอโทษด้วยนะ ลมก็พัด ต้องตั้งที่แบบลมมันพัดอะค่ะ ไม่สามารถที่จะแบบ ประคับประคองได้เพราะลมมันแรงมาก โอ้ my god ทุเรียนแล้วแบบนี้ ก็ไม่สวยแล้ว หายไปทางนี้บ้าง เพราะตรงนั้นตั้งลมมันพัด ก็ไม่เห็นเจ้าของ ไม่เป็นไร เห็นตัวเองบ้างสิ พัดไปทางนั้น โอเค เห็นไหม <laughs> โอเคเราจะรีวิวอย่างเร็วแล้วก็ไปอย่างเร็วก็แล้วกันเนาะ หมุนมาทางนี้ก่อนโอ้กว่าจะได้รีวิว <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> โอ้ยโดยชีวิตนางเอก นี่ค่ะกล่องแรกไปเนาะ เราจะพูดถึงกล่องแรกไปก่อน กล่องแรกมันก็มีความเป็นสาวน่ะ นิ่ม นิ่มข้างในแล้วก็กรอบ อยากจะชิมให้ดูด้วยซ้ำเนี่ย แต่ว่าลมก็พัดเอ๊ะมันมี2ชิ้น พังอีกอันนึงต้นไม้ มันต้องพิงต้นไม้ไกลมาก โอ้ my god สามารถที่จะ ลมมันแรง โอ้ my god ลมมันแรงไปไม่ได้ ลมมันแรงมากตอนนี้แล้วไม่สามารถที่จะรีวิวตรงนี้ได้ละ ต้องเข้าไปข้างในดูค่ะ เข้าไปข้างในแล้วค่ะ ลมแรงมาก เรื่องสามกล่องไม่มีอะไรค่ะดูหมุนให้ดูอันนั้นเอาไปรีวิวข้างนอกแล้วมันก็โอ้โห